ท่านผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้เป็นสื่อกลางนำผู้เชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์กังหันพลังน้ำเข้าไปที่โรงเรียนบ้านสันติสุขตำบลขุนควรอำเภอปง จังหวัดพะเยานะครับ ที่ประสบปัญหาพลังงานไฟฟ้าไม่เพียงพอกับการใช้ในโรงเรียน เราไปดูกันนะครับ ว่ากังหันพลังน้ำนี้จะสามารถเพิ่มแสงสว่างให้พลังงานไฟฟ้าให้กับเด็กๆในโรงเรียนนี้ มากน้อยเพียงใดครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2จากสัปดาห์ที่ผ่านมาจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขได้เข้ามารับรู้ถึงปัญหาไฟฟ้าที่มีไม่เพียงพอสำหรับการเรียนหนังสือของน้องๆโรงเรียนบ้านสันติสุขตำบลขุนควรอำเภอปงจังหวัดพะเยาแห่งนี้ครับทำให้เราได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาเหล่านี้เป็นอย่างมากครับ ทีมงานจึงทำการเชิญชวนประชาชนทั่วไปในจังหวัดพะเยามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจิตอาสาโตโยต้าในการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ให้กับเด็กๆในชุมชนซึ่งถือว่าเป็นอนาคตของชาติในวันข้างหน้า ให้ได้มีไฟฟ้าใช้เพื่อพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืนครับ
ถ้ามีไฟฟ้าก็จะสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ สามารถใช้โปรแกรมบางโปรแกรมที่สามารถใช้ไฟฟ้าในการเรียนการสอน
เด็กก็มีมาบ่นบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเรียนคอมพิวเตอร์ในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะเรียนเฉพาะทฤษฎีปฏิบัติก็ไม่ได้เรียนเลยนะคะ
การเรียนรู้นำมาสู่การลงมือทำงานนะครับ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือในเรื่องของแรงงานนะครับ ซึ่งวันนี้ทางจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับที่จะลงมือปฏิบัติโดยการมาสร้างกังหันพลังงานน้ำมอบให้เป็นความสุขให้กับโรงเรียนบ้านสันติสุขแห่งนี้ครับ
อ๋อการออกค่ายครั้งนี้ครับผมอยากให้เด็กสามารถมีพลังงานไฟฟ้าได้ใช้ครับผมทางที่โรงเรียนคอมพิวเตอร์ไม่มีไฟฟ้าเพียงพอสำหรับใช้คอมพิวเตอร์ครับผม
วิธีการทำงานของกังหันตัวนี้ ถ้าน้ำน้อยประมาณนี้ต้องสร้างฝายเป็นระบบฝายน้ำล้น กังหันนี้ถ้าปล่อยน้ำเมื่อไหร่กังหันนี้จะทำงานทันที เหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กหนาให้เป็นแรงโน้มถ่วงนะครับโมเล่จะเป็นแรงโน้มถ่วง ถ้ามันไม่พอก็ต่อใบขึ้นนะครับ เพราะการรับน้ำถ้ารับน้ำเต็มที่ปุ๊บมันจะทำงาน speed ตามแรงลำดับของแรงน้ำดันทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ครับ หลังจากทำงานเสร็จปุ๊บสังเกตดูนะครับ มันจะมียอยส่งการเพลานะครับ ขึ้นไปข้างบนนู่น หลังจากหมุนมาแล้วปุ๊บนะทางนี้ปุ๊บนะถ้าเป็นลูกเตะกังหันตัวนี้นะครับ จะทำงานไอ้นี่ก็จะทำงานตามลำดับนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ากระบวนการทุกอย่างระบบไฟนิ่งเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ขึ้นคณะเมื่อไหร่สามารถนำไปใช้ภายในโรงเรียนทันทีได้นะครับ
ทางทีมงานโตโยต้าพะเยาทุกๆคนนะคะ ก็รู้สึกเห็นใจน้องๆนะคะ ที่เจอภาวะขาดแคลนไฟฟ้าอยู่ค่ะ ทุกคนก็เลยอยากจะหาวิธีเข้ามาช่วยเหลือน้องๆ ให้มีไฟฟ้าใช้เหมือนกับเด็กๆในเมืองค่ะ
กังหันพลังน้ำที่เหล่าจิตอาสาและชาวบ้านร่วมกันสร้างขึ้นมา ไม่ใช่แค่เพียงให้พลังงานในเรื่องของไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่กังหันได้หมุนเวียนนำแสงสว่างในด้านความรู้ และอนาคตที่สดใสให้กับเด็กๆ ที่โรงเรียนบ้านสันติสุขแห่งนี้ เพื่อที่วันหนึ่ง พวกเขาจะเติบโตมาอย่างมีประสิทธิภาพ และก้าวไปสู่อนาคตของชาติ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถต่อไปครับ
และนี่คือเรื่องราวแห่งความสุขที่ทีมโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 นะครับได้นำมามอบให้กับทางชุมชนนะครับสามารถที่จะทำนวัตกรรมนะครับแล้วก็นำมามอบให้กับชุมชนเพื่อให้เขานะครับสามารถที่มีความสุขได้อย่างยั่งยืน และคราวหน้าเราจะมาติดตามกันนะครับว่าเขาสามารถที่จะต่อยอดเรื่องราวของนวัตกรรมนี้นะครับไปประยุกต์ใช้กับชุมชนของเขาได้ขนาดไหน เจอกันใหม่คราวหน้าครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุข